อยู่รอดค่ะ
หลังจากที่เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยคุณสิระเจนจาคะนะจัดหนักนะครับไปนอนในโรงนะแล้วก็ออกมานะครับซ้อมนอนในโรงประท้วงการแก้ปัญหาโควิดล่าสุดนะครับก็มีฝากฝั่งของภูมิใจไทยออกมาแล้ว
ค่ะ เออ อืม
นะครับนั่นก็คือคุณศุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยที่ก็ออกมาตอบโต้คุณสิระเจนจาคะบอกว่า อย่าไปเหมารวมระบบสาธารณสุขนะครับเพราะว่ามีคำสั่งนายกระบุว่ามีใครบ้างด้วยที่เกี่ยวข้องครับ นายศุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว กรณีถึงที่นายสิระเจนจาคะนะครับสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้เข้าไปนอนในโลงศพประท้วงระบบสาธารณสุขและเรียกร้องนะครับให้ปลดนะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคออกจากตำแหน่ง เพราะคุมโรคโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครไม่ได้ โดยบอกว่า ตนไม่ถือสาหาความกับสสคนนี้ แต่ตนจะขอแจมพูดสิ่งที่อึดอัดขัดข้องใจเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกัน คุณศุภชัยโพสต์ว่าคือเรื่องการบริหารจัดการโควิดในกรุงเทพที่เละเทะอยู่ในวันนี้ เพราะเรื่องการบริหารจัดการในพื้นที่กรุงเทพนั้น นายกประยุทธ์ท่านได้ออกคำสั่งแต่งตั้งตามคำสั่งที่ 6/2564 เรื่องจัดตั้งศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งคำสั่งนี้มีท่านนายกเป็นผู้อำนวยการศูนย์เอง มีเลขาสภาความมั่นคง ผู้ว่ากทม.อัศวิน ปลัดกระทรวงหลายกระทรวงเป็นรองผู้อำนวยการ มีอธิบดีจากสาธารณสุขมาเป็นกรรมการและแน่นอนไม่มีรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขอยู่ในคณะนี้นะครับส่วนคนกระทรวงสาธารณสุขจะคิดเห็นอย่างไรไม่ทราบ แต่ก็ก้มหน้าทำด้วยจิตวิญญาณของแพทย์และคนสาธารณสุข ช่วงสุดท้ายนี่คุณศุภชัยก็ยังย้ำว่า เปล่าประโยชน์ที่สสชื่อสิระจะซ้อมลงโลงแซงตาย แล้วแถลงข้อมูลผิดๆบิดเบือน ควรไปถามผู้ว่ากทม.ดีกว่าจะแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างไรก่อนเชื้อจะลามมาติดเข้าจริงๆแล้วอาจตายจริง แล้วเอาไปเผาจริง ต้องเลือกตั้งซ่อมกันอีกคนจะบ่นเสียดายสสคนดีว่าไม่น่าตายเลย
อื
โอ้นิด
ม
ก็เต็มที่กลับไปเหมือนกัน
นี่พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะคะ
<laughs> ซัดกันนัวเลย
<laughs> พลังประชารัฐกับภูมิใจไทยแต่ว่าตอนที่คุณสิระให้สัมภาษณ์เนี่ยดูเหมือนจะฟาดไปถึงอีกพรรคหนึ่งใช่ไหม
ครับ
นะคะก็เลยบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือไม่ว่าทำไมถึงไม่ทำงานร่วมกันไปด้วยกันนะใช่ไหมคะต่างคนต่างก็ทำแล้วก็อย่างคุณศุภชัยเองก่อนหน้านี้ก็เห็นเหมือนกับบอกว่าจากหมอหนูอยู่ดีๆจะกลายไปเป็นหมอแพะใช่ไหมคะการบริหารจัดการวัคซีนอะไรปุ๊บก็ไปลงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหมดเลย
ครับ
นะคะก็ว่ากันไปสำหรับในห้วงเวลานี้เพราะทุกคนต่างก็รอคอยวัคซีนนะคะหวังว่าจะมาในช่วงเวลาเร็วๆนี้แต่ว่าไปเนี่ยท้ายที่สุดคนซื้อไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะคะคนขายต่างหากที่เป็นผู้กำหนดนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่โอ้คุณผู้ชมติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ค่อนข้างเยอะแสดงความเห็นกันต่อมาได้อีกนะคะอย่าลืมกดไลค์กด love กดแชร์ให้กับรอบวันทันเหตุการณ์แล้วก็ News1 ด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามยังมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของผลกระทบจากโควิดจะ